สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์พี่เม่นที่อีซูซุซอแสงมงคลสาขาโรจนะนะคะ วันนี้นะคะพี่เม่นจะมารีวิวรถ 1 รุ่นค่ะ ในรุ่น MU-X Active ค่ะ รุ่นนี้นะคะเสนอราคาอยู่ที่ 1,206,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวออปชันเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราต้องเก็บโบวางโบนิดนึงค่ะ ในรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นรถ MU-X Active ค่ะ เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกระจังหน้ากันค่ะ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับสีขาวแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มาตรงที่ไฟค่ะ รุ่นนี้นะคะจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ดีไซน์ภายหน้าเอกลักษณ์ของ Isuzu อยู่ด้านหน้าเช่นเคยค่ะ ถัดมาตรงด้านนี้นะคะ เราจะให้ดูของด้านข้างตัวรถนะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นกระจกสีดำตัดกับตัวรถสีขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในด้านในกันเลยค่ะ มาที่ด้านในห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสารของ MU-X นะคะ จะกว้างขวางหรูหราอยู่แล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะ ห้องโดยสารภายในเป็นสีดำนะคะ มาขยับเข้ามาดูตรงปุ่ม control พวงมาลัยค่ะ รุ่นนี้จะมีปุ่ม control พวงมาลัยเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ก็คือว่าจะมีปุ่มปรับเสียงเร่งเสียงได้ตรงพวงมาลัยเลยค่ะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ กดปุ่มนี้ค่ะ ก็รับสายได้เลยค่ะ หน้าจอนะคะจะมีมาพร้อมกับกล้องมองหลังแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนด้านแอร์นะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์ manual ค่ะ ปรับ manual ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ MU-X Active ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะจะมีแค่เกียร์ออโต้เท่านั้นค่ะ เรามาดูทางห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสารจะภายในสีดำล้วนนะคะ ก็กว้างขวางเหมือนเดิม แล้วก็เบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าจากโรงงานค่ะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูที่นั่งของตอน2นะคะ ดูความกว้างขวางนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถที่จะพับเก็บตามยาวแบบนี้ได้เลย อันนี้ทำให้ดูในระนาบเดียวนะคะ แต่จริงๆคือพับได้ทั้งสองระนาบเลยค่ะ เราสามารถเก็บสัมภาระเพิ่มได้อีกนะคะ แล้วส่วนตรงช่องนี้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นที่วางกระเป๋าสตางค์หรือว่าสามารถที่จะวางโทรศัพท์ได้ค่ะ มาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะคะ ถัดมาทางนี้ค่ะ ทางด้านท้ายรถนะคะ ด้านนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟท้ายแบบ LED หรือแบบ Reflector นะคะ ตัวนี้นะคะ เส้นสายจะตัดดูโดดเด่นชัด มองเห็นสว่างในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ท้ายรถ เป็นสัญลักษณ์ของ Isuzu ค่ะ ดีไซน์ไฟท้ายแบบสวยมากๆเลยนะคะทำให้ดูโดดเด่นและก็ทันสมัยค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาดูทางด้านล้อแม็กกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นล้อแม็กจากทางโรงงานค่ะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ 265/60 ตัวนี้จะเป็น R17 ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ ก็จะชอบ แต่งล้อแม็กนะคะจะถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ จะเอาไปเปลี่ยนล้อแม็ก ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ลูกค้าที่ออกรถรุ่นนี้ไปนะคะ ก็จะชอบไปแต่งเป็นพิเศษเลย แล้ววันนี้นะคะ พี่เม่นมีโปรโมชั่นดีๆ เด็ด ๆ นะคะ ให้กับลูกค้าที่สนใจรถ7ที่นั่ง สวยและก็ประหยัดแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นของพี่เม่นวันนี้อยู่ที่ 69,000 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้เราจัดทรงแต่งล้อแม็กให้แล้วด้วยค่ะเรียบร้อย ถ้าใครสนใจนะคะ กดลิงก์มาหาพี่เม่นได้เลย หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0836566242 นะคะ ทักแชท add ไลน์ได้เลยค่ะ แต่งครบสวยจบที่เดียวนะคะที่นี่นะคะ แล้วก็รับประกันคุณภาพงานดีๆ ตรงปกตรงใจกันแน่นอนค่ะ ล้อแม็กเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปชมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเรียกว่ารุ่น 4 ประตู Z รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ 4 ประตู Z ค่ะ กระจังหน้าด้านนี้นะคะ จะเป็น กระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Isuzu เหมือนเดิมค่ะ ด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นแผงรังผึ้งสีดำค่ะ แผงรังผึ้งใหญ่มากๆเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ไฟนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วค่ะ ส่วน ตรงนี้นะคะเรามาดูค่ะ ใน Isuzu 4 ประตูเกรด Z นะคะ รุ่นนี้นะคะ ขนาดล้อแม็กอันนี้มาจากโรงงานนะคะ ขนาดล้อแม็กจะอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ จะสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตีโป่งซุ้มล้อแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาทางด้านนี้จะเป็นสัญลักษณ์ Highlander นะคะ เพื่อให้รู้ว่ารถคันนี้คือรถ 4 ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ แล้วกระจกมองข้างนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว สีดำตัดขาวแบบนี้โดดเด่นและก็ลงตัวค่ะ เดี๋ยวเราพาชมภายในตัวรถกันอีกรอบนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินไปอยู่ทางด้านฝั่งนู้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าชมในห้องโดยสารของ 4 ประตู Highlander ตัว Z ตัวนี้ค่ะ มาดูทางด้านนี้นะคะ ทางด้านปุ่ม control พวงมาลัยค่ะ ปุ่ม control พวงมาลัยนะคะ ด้านนี้จะเป็นปุ่ม control พวงมาลัยที่เป็นฟังก์ชัน รับสายวางสายและก็เร่งเสียงเพลงหรือเสียงต่างๆเนี่ยได้จากทางด้านนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ cruise control ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สามารถปรับไฟสูงต่ำจากตรงนี้ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะตัว Z ยกสูงนะคะ กุญแจจะเป็นแบบนี้ค่ะ 2 ดอกนะคะ แล้วก็ทางหน้าจอนะคะจะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วค่ะ พร้อมเรียบร้อยค่ะ ส่วนทางด้านแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบ manual ปรับมือค่ะ ส่วนในรุ่นนี้นะคะ 4 ประตู Z ยกสูง ค่ะ ส่วนช่องตรงนี้นะคะจะเป็นช่องเก็บเอกสารเล็กๆน้อยๆหรือว่าเราจะเก็บของเล็กๆน้อยๆมีถึง 2 ช่องค่ะ และก็จะมีช่องวางแก้ว ช่องวางแก้วจะมีทั้งซ้ายและขวา และก็ช่องทางด้านกลางอันนี้ได้อีก 2 นะคะ และส่วนตรงหลังที่นั่งก็ได้วางได้อีก 2 แก้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลัง ห้องโดยสารที่นั่งนะคะ ก็คือนะ ตรงนี้นะคะก็จะมีที่แขวนของรับน้ำหนักได้ถึง 2 กิโลค่ะ ตรงนี้ค่ะ และถัดมา ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องแอร์สามารถปรับระดับได้ค่ะ แล้วก็จะมีสายเสียบ USB ให้ด้วยค่ะ มีช่องวางโทรศัพท์ให้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ และถัดมาทางด้านนี้ค่ะ เราก็กุญแจแม่แรง ตัวล็อกยางตัวอะไหล่อะไรแม่แรงอะไรอยู่ทางด้านหลัง ผู้โดยสารนะคะ มาค่ะ วันนี้นะคะ ใครนะคะที่สนใจใน 4 ประตู Isuzu ยกสูงรุ่นนี้ค่ะ เกรด Z วันนี้พี่เม่นให้โปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ให้ ใช้เงินรับรถอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใน 59,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถแต่งล้อแม็กเลือกลายได้ค่ะ แล้วใครนะคะที่ชอบ ส่วนลดนะคะ วันนี้มีครอบครัวอีซูซุเราได้ส่วนลด 5,000 บาทค่ะ มีผู้ผลิตชิ้นส่วนได้ส่วนลด 30,000 บาทค่ะ และยังมีดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะ และใครที่ชอบแต่งรถสนใจที่ไม่ชอบรถสเปคเดิมล้อเดิมเลือกลายล้อแม็กได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าปรึกษากันก่อนนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ ทักแชท add ไลน์มาหาพี่เม่นได้เลยค่ะ เบอร์เดิมค่ะ 083-656-6242 ค่ะ พี่เม่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสทุกคันเลยค่ะ